เท่าไหร่นะที่หาเมื่อเดี๋ยวต้อง
ทีมา
แต่ว่าก็หาหลายห้องนอนอยู่สาม
ห้องช่างถือมาให้แม่หน่อยจ้ะแม่
สาม
มาได้เป็น10 กว่าเลย
ใช่
ลองได้เยอะอยู่นะ
เปิดหรือเปล่าแต่แม่อยู่ลึก ทางบ้านสวยอยู่แต่ว่าทางเข้ามันลึกไป
อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างสนามบินไม่ไกลกันอยู่เลยออก
อันนี้ใกล้ร้านเราด้วยนะ
ในแต่วันไหนว่างๆไปกินเค้กคาเฟ่นะ
ใกล้ฝั่งร้านเราไง
ใช่ใกล้ฝั่งร้านเรา
ลูก
โอเคอ่ะมา
ไปกินเค้กไหมคะสตรอเบอรี่ไงคะ
เอาขึ้นอีกไหมคะบอลหรือว่าได้
กินไหม
พอดีแล้วครับ
เอ้า
เอาไม่กินหรอ
คุณอาโกกิก็ต้องไม่ถือเค้กของหวานนะ
ไอ้ข้างนี้ไว้ลงมา เราเปลี่ยนแขนกันเปลี่ยนมือกันค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาเค้กมาฝากไอ้แต่นะวันนี้ไปติดเครื่องสแกนนิ้ว
นี่ ถูกต้องเก่งมาก
กลับมาแรกนี่แหละ
อาลูก
เราจะไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หรือก็จะไว้
ว้าย โตเกียวลูก ไหนดูสิ คนน้อยอ่ะ ชอบไหมคะนาริตะชอบไหมคะ
เมื่อวาน
ชอบไหมคะว้ายโตเกียวฉีดใส่อาแล้วลูก อุ้ยกระเป๋าอา เปียกหมดแล้ว
เป็นแต่เมื่อมาลูก
รองเท้าใหม่แก้สวยกระเป๋าใหม่
ฝากไว้ก่อน
น่ารักมากเลยสอนครั้งเดียวเป็นเลยเก่งครั้งเดียว
เราเก่งด้วยนะ เก่งจริง
ปีกว่าเอง
ไม่อยากจะเอาหลานมาเรียนเนี่ย
บิ๊ก
เรียนรู้ไวมาก
หนึ่งขวบ
ขวบนึงเหรอ
โตเกียวมิวสิก
ขวบกว่า
ฮะ
โตเกียวมิวสิก
กว่านั้นนี่
เก่งมาก
ว้าย
เอาสงกรานต์ถึงเลยวันที่23แล้วค่ะ
โตเกียวอย่าหันมานะ
ก็เก่งมากเห็นไหมเขารู้จักจับที่จับทางจับมุมโตเกียวจับตรงนี้ลูกเนี่ยใช
จับตร่งต้องจับข้างล่างแม่อีกมือต้องจับตรง
จับตรงนี้ ตรงนี้ลูก
ตัวต้องก่อนน้อง
โตเกียวต้องจับตรงนี้ใช่ไหมลูกนี่ใช่ไหมแล้วก็มาหนูจับตรงนี้โตเกียวจับตรงนี้อ้าวด้านอย่างนี้
เป็นคุณป้าเหรอ ป้าเจ เป็นยังไงบ้าง
เอาป้าเจ คุณอาโกกิเนาะ
ถ้าตรงนี้จะหนีบมือแม่ต้องเอามือน้องมาจับตรงนี้
ใช่จะหนีบมือระวังหนีบมือนะลูก
จับข้างล่างลูก
เดี๋ยวให้เขาถือเขาจะได้เดินแบบอ้าว
ป้าเจ
หักไหม
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มมากค่ะเล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะ
นี่ไงลูกนี่โตเกียวจับให้ลูกจับนี่จับตรงนี้โอเคจับปุ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้
ถูกต้อง
โอเค เขาไม่มีแรงขนาดนั้น
ก็ได้เท่าเด็กประมาณเด็ก
แรงก็ ใช่เด็กต้องจับตรงนี้เพราะว่าเขาไม่มีแรงจับ
ตามมา
ตอนมาสั่น
หรือว่าเราต้องซื้ออันใหม่
จะเล็กๆไหมแม่ที่ใช้ข้ามือปะ
ไม่อาจจะซื้ออย่างนี้ แต่จะซื้ออันใหม่ให้
เล็กๆหน่อย
เรียบร้อยจ้ะ
โอ้เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวจะซื้ออันใหม่ให้เข้าใหม่รอบนี้จะได้
ป้าสู่ ฝนตกอย่างก็วิ่งอยู่แทน
ตาม
เราค่อยซื้อก็ได้ค่อยอยู่หลายวันอยู่
326
นี่ วันศุกร์ผมยังไงวันพฤหัสผม
เราฉีดกันสองคนระวังลื่นก็พอ
แห่งใหญ่มันไห่อยู่อยากบ่ไห่เลยเห็นคนเรานี่บ่ไห่เลย
ว่าไง
อ๋อชื่อเก่าชื่อ
คำมาตะกอนนี่ตายขันสิจังสิมาไกลนี่
T E
โอ้ยเนาะเจ้ามวนหลาย
โจ
อ่าโอเค
อย่ามาชิงกับพ่อนะ พ่อจะเปียกนะจ๊ะ
แม่ฉันมีชื่อโต้เยอะแยะผมไป
นอนอย่าฉีดพื้นลูก ทางนู้นอย่าฉีดผมนี้มันจะเลื่อนหนูระวังเลื่อนนะค่อยๆเดินนะลูกมันจะเลื่อนเนี่ยพื้นเนี่ย
ไหน
ลงคลิปในเรียวดีกว่า
ไม่ค่ะยัง เก่งมากเห็นไหมเก่งมาก
วิดีโอ
มาบ้านคนรักเด็กอยู่แล้ว
ใช่เป็นคนรักชอบเด็กอยู่แล้วรักเด็กมาก
ว่าเปลี่ยนเบอร์บอกคือไฟ เอาไปใส่เลย
เอาลงคลิปเดียวสร้างรายได้
เปียกแป๊บเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดลูกมีชุดอยู่
หลายรอบเลย ว้าว
นี่
มวนไหล
มันต้องพัดลมห้อยเปิดข้างในนะ
วันนี้เข้าไปที่ร้านเป็นแบบ FC มาหาเยอะเลยนะ
อะไร
FC อยากเห็นหน้าหรือเปล่าเนาะเข้าไปที่ร้าน น่ารักมาก
ไปช่วงหัวค่ำ
อันนี้ถือว่าลงคลิปเดียวได้เลยมั้ง
คนไหนบอสคนไหนโตเกียวนะแอบ คนไหนบอสคนไหนแบบเล่นแรกคนไหนบอสคนไหนโตเกียวนะหน้าเหมือนกัน หมดแล้วเหรอคะลูกน้ำหมดแล้วเหรอ มีอยู่
พอยังแอบไป
ใส่อีกไหมใส่อีกอ่ะใส่ให้ดีกว่า
เกียวยังเหลือตรงนี้เหรอ
ยังเหลือน้ำเยอะอยู่
น้ำใส่ นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือห่วงยาง
อุ้ยแต่ว่าร้านเราก็
ได้ไหม
จะไปไหนลูกอันนี้ของยางแม่ จะเอาไปไหนจะลื่น
เอาไว้มูน
โอเค
ค่ะ
ก็เรียกเป็นอย่างไรก็เรียนตะนามเลย
จะน้
เด็กกับน้ำเป็นของคู่กันไง
ำบ้านนอนเป็นบ้านนอนไม่ได้เนี่ย
เพราะในนั้นเป็นหมอ น้ำมันหนัก
มันหนักเอาอีกอันนั้น
ปวดแขนบ่ลูก
โอ้ เกียวต้อง มือเอาออก เกียว
เอาอย่าแย่งน้องลูกไม่เอาขอเรื่องของตัวเอง
เราของตัวเองก่อนนะคะ กำลังปล่อยน้ำออก ได้ เดี๋ยวจะได้ไป
ไปเลยไปสิคำคนกลับมาอีก รีบไปเลยจ้า
ตรงเย็นมาดามเขาจะได้แต่งตัวมารับแขกบ้านแขกเมืองอีก
จะอยู่
แขกวันอาทิตย์ก็จะเบื่ออยู่นะ
ในแต่ละโกกิไปซื้อเค้กมาฝากนะคะ
เพราะว่าบอสจะพอบอสไปใช่ไหม
เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วบอสก็จะมา
ใช่
นี่เป็นอยู่คนเดียวเพราะว่าโกกิก็กว่าจะเสร็จ
ใช่ไปจะเสร็จไปจะติดสแกนนิ้วด้วยนะไปอบรมพนักงาน
อ๋อเจ้าอยู่ละเมื่อนี้เจ้าอยู่เหนียนบออ๋อ
อยู่ แต่ว่าโกกิจะตามมาดึก
นึกเมื่อไปน้ำกัน
ไม่
ก็
เอาถ้าไปด้วยกันแล้วถ้าไปด้วยกันแล้วใครจะอยู่อ่ะ
พยายรอ ทางหารถแล้ว
ก็ไม่มีไง
ใครจะคุมงานใครจะคุมเกมเหรอ
ใช่จะไป
เมื่อวานคุยกันอยู่
อบรมพนักงานคาเฟ่ก่อนไป
แจ็คหน่อยก็ได้ยายมาอยู่ขอนแก่นล่ะ
ต้องหาดูบ้านเช่าแก้ฉันแล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้สี่สาวแล้วค่ะบอสบ้านเช่าใกล้
อยู่ไม่ได้แล้ว
เมื่อเช้าเมื่อวานประชุมบอสดูกล้องอยู่เนาะ
ฉัน
ผู้ชาย40กว่าชีวิต สาวประเภท LGBTQ 5 LGBTQ 5 คนอยู่ประชุมหมดเลย
เออ
ไม่วางตาลง
ผู้ชาย
ค่ะ
เจอกันนะคะ
ขอตัวนะ
เจอกันนะครับ
แม่
เจอกัน
ฝากร้านด้วยคืนนี้เร็วๆเร็วๆ
ฝากหน่อยนะคะฝากฟินคลับด้วยนะคะบอกได้คำเดียวว่า
มาดามจีจี เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างเมาส์มอยอ่ะ spoil ดิ
เมื่อ
spoil หน่อย
ขอ spoil หน่อยเมื่อคืน ขอโทษลูกค้าทุกคนนะคะเจพยายามรับลูกค้าหมดทุกคนเลยนะคะทุกโต๊ะ
แล้วก็กี่มานะขอก่อนนะ ขอหน่อยนะ
ให้มาก่อนมาถึงหน้าร้านแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีโต๊ะนะคะฟินคลับยินดีต้อนรับ
แต่เมื่อคืนลูกค้าก็เป็น
บ๊ายบายแล้วโตเกียวบ๊ายบาย
แน่น
โต๊ะบีก็
บ๊ายบาย
ยอดละโต๊ะละแสนโต๊ะละแสน
เต็ม โต๊ะละแสน
ฮะ
คราวนี้
พี่ต่ำจะไหม พี่ต่ำไหมคะบอส
ก็อย่างที่เขาบอกแหละค่ะว่าขายนามาฟินคลับเท่านั้นค่ะตอนนี้
ว่า
เออ
เอาเรื่องจริงนะ
แต่คนเริ่มติดใจแล้วนะคนเริ่มกลับมาซ้ำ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 แล้วเนาะ
ติดใจแล้วค่ะบอสเพราะว่า
อืม
เมื่อวานทราบข่าวมาว่ามาจากสารคามค่ะมาจากเมืองเลย
บริการ มาจากร้อยเอ็ด
อืม
ร้อยเอ็ดค่ะ
มาทุกพื้นที่มาได้หมดนะคะยินดีต้อนรับ
กรุงเทพก็บินมานะคะเดี๋ยววันนี้มีอีกค่ะFC จากกรุงเทพก็มาใช่
เห็นมาฟัง ก็มีตัวจองทุกวันเลยงง
เอาด้วยความที่มาม่าฟังก็
ลูกค้า
take care ลูกค้าทุกๆโต๊ะค่ะ
ไปตุ่มมาแต่ท่าไหนบู๊มาก
เราบริการด้วยระดับด้วยความจริงใจค่ะบอสเปิดแว่นเบิ่งก็ได้หรือว่าถ้าได้นอนอยู่
<laughs> อ๋อ เออ
นั่นแหละค่ะเห็นในโซเชียล
เนี่ย
ว่าเด็ดแล้วมาที่ร้าน
อืม
เจเจบอกได้คำเดียวว่าเด็ดสุดๆ
เออโอเค ไปแล้ว
เจอกันนะคะ
ขอบคุณนะคะบอสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ
พี่ฟังไป
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ
ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ผมเดี๋ยวจะไปฟินคลับอยู่
เปียก